สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สกลนครพันธุ์ปาล์มนะครับ สกลนครพันธุ์ปาล์มจำหน่ายซีหราดเอลิทซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ วลีของบ่าวตาไทยอำเภอบ้านม่วงนะครับ ปลูกปาล์มทั้งทีต้องได้พันธุ์แท้นะครับ และต้องเหมาะกับพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ ภาคอีสานนี่ก็ต้องซีหราดเอลิทเลยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวลูกค้าที่รับพันธุ์ปาล์มเราไปนะครับ นี่นะครับ ตอนรับไปนะครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้ดูฮะ อ่านะครับ รับ ปลูกปาล์มไม่จำเป็นต้องต้นใหญ่อะไรมากมายนะครับ ประมาณสักเจ็ดเดือนแปดเดือนก็โอเคแล้วนะครับ เนี่ยฮะ อยู่ที่การบำรุงฮะ ต้นขนาดพอดีแล้วเราบำรุงดีก็ เอ่อโตเร็วมากนะครับ จะบอกว่าสวนนี้ก็ใช้สูตรเดียวกันกับสวนของอ่า อ่าแอดมินนะครับ ก็คือเน้นขี้ไก่แล้วก็น้ำหมักชีวภาพนะครับ ทรงโคนนะครับ นี่เลยฮะ ใหญ่มากฮะ สวยฮะ ดู ดูฮะ จังหวัดสกลนครครับ จุดนี้อำเภอพรรณานิคมนะฮะ แต่ดินบริเวณนี้ก็จะไม่ใช่ดินทรายนะฮะ เป็นดินคล้ายๆกับดินอ่า แถวภาคกลางเลยนะฮะ ดิน บ้านผมเรียกดินดะนะครับ ภาษาอีสานดินดะ ดินดะ ดินดากนะฮะ เป็นเหมือนดินเหนียวนะฮะ ดินเหนียวที่ทับถมกันมา ในอดีตการนะครับผม เอ่อ ก็เลยจะมีธาตุอาหารมากกว่าดินทราย เยอะพอสมควรนะครับ เราไปดูเรื่อยๆฮะ เดินไปดูเรื่อยๆ ร่องก็จะ มาตรฐานก็จะไม่ค่อยมีนะฮะ <laughs> บ้านๆ บางทีก็สิบเมตร เก้าเมตร แปดเมตร อะไรก็ว่าไปนะฮะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดซีหราดเอลิทเนี่ยเขาก้านทลายไอ้ก้านสั้นอยู่แล้วนะฮะ ก็อย่าให้ต่ำกว่า แปดจุดห้า ถ้ามีสิบก็สิบคูณแปดอะไรก็ได้ แล้วแต่พื้นที่เรานะฮะ สิบเอ็ดคูณเจ็ด สิบคูณแปด มันก็อยู่ที่ได้รับแสงครับ เน้นก็คือให้เขาได้รับแสง เยอะๆนะฮะ เพราะว่า ปาล์มเป็นพืชที่ต้องการแสงมากนะครับ ซึ่ง ถ้าได้รับแสงก็จะเขาสังเคราะห์แสงได้ เยอะแล้วก็มาผลิตเป็น ผลให้เรานะฮะ นี่เนี่ย ว่าไปแล้วก็ดูดูดินนะฮะ เนี่ยดินดินเหมือน ดินดินดินเหนียวฮะ ดินเหนียวแต่ดินเหนียวที่มีแร่ธาตุนะฮะ ตกตะกอนนะฮะ เหมือนดิน แถวทางภาคกลางเลยนะฮะ ดินดะ ดินดะ ดินดะนะครับ บ้านผาบ้านผมภาษาพุทธดินดะ ดินดะนะฮะ โอ้โห งามมากอะ โอ้ มีปลูกมะพร้าวข้างๆด้วยนะครับ ก็เหมือนจะรกนะครับ แต่ต้องขอบอกว่าไม่มีหนูกินเลยนะครับ ใส่ขี้ไก่ฮะ สูตรง่ายๆ ป้องกันหนูครับผม การใส่ขี้ไก่ก็ทำให้แบบ การป้องกันขี้ไก่ เอ้ยใส่ขี้ไก่ก็คือทำให้ป้องกันหนูได้นะฮะ หนูไม่ชอบฮะ มันไม่ชอบกลิ่นขี้ของสัตว์ปีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นขี้เป็ด ขี้ไก่ ขี้นก เหมือนกับว่ามันมันกลัวเหยี่ยวนะฮะ หนูเนี่ยมันจะกลัวพวกเหยี่ยวนกอินทรี เหยี่ยวอะไรพวกนี้นะฮะ ที่มันกินหนู มันก็เกลียดมันเกลียดขี้สัตว์ปีกครับผม อะไรประมาณนี้ฮะ อันนี้อันนี้คือคาดเดาไปนะครับ เพราะเราใส่แล้วหนูไม่กินเลยนะฮะ ทรงโคนหน้าแล้งแล้วก็ต้อง เนี่ยทำคุมโคนให้ดีนะครับ รักษาความชุ่มชื้นเนี่ย เพราะภาคอีสานเนี่ยเริ่มหนาวแล้ว แล้วก็จะแล้งยาวนะครับผม นี่ฮะ สวย สวยมากครับ ก็ ถือว่า สวยกว่าของแอดมินอีกนะฮะ <laughs> โตเร็วกว่า <laughs> ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ต้องขอบอกอย่างนั้น ขอย้ำว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย ใส่แต่น้ำหมักชีวภาพนะฮะ แล้วก็ขี้ไก่นะฮะ ขี้ไก่ของของพี่เขาเนี่ย เป็นจะเป็นขี้ไก่อ่า ขี้ไก่ไข่นะฮะ ขี้ไก่ไม่มีแกบนะฮะ เนี่ยก็จะลดน้ำหมัก อาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยนะฮะ สุดยอดครับผม <laughs> ดูทรงต้นนะฮะ เดี๋ยวจะลงคลิป ที่เริ่มปลูกให้ดูได้ลงภาพนะครับ ที่เริ่มปลูกให้ดูใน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 คลิปวิดีโอด้วยนะครับ ว่าตอนปลูกเนี่ย ต้นไม่ได้โตอะไรมากมายฮะ ต้นขนาด เล็กอะฮะ เนี่ยตอนนี้เป็นไง <laughs> ถ้าเป็นพันธุ์อื่นนะสูงกว่านี้ฮะเนี่ยพันธุ์เขาเขาทรงเตี้ยดูโคนนะฮะ โคนเท่าต้นแขนแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่รับชม สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์อ่า เจ้าของสวนอีกทีนึงครับครับ สวัสดีครับ